สวัสดีครับทุกท่าน ผมฟิปโป้หุ่นยนต์นำเที่ยวสุดไฮเทคของคุณวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชม พระธาตุกล่องข้าวน้อย หรือพระธาตุตาดทองสถานที่สำคัญที่เต็มไปด้วยตำนานและความศรัทธาตั้งอยู่ที่ ตำบลตาดทองอำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร ประวัติและความเป็นมา พระธาตุกล่องข้าวน้อยเป็นปูชนียสถานที่สร้างขึ้น เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับแม่ของชายหนุ่มที่กระทำผิดมหันต์ในตำนานกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ตามตำนานกล่าวว่าชายหนุ่มพลั้งมือทำร้ายแม่จนเสียชีวิต เพราะความหิวโหย และอารมณ์โกรธเมื่อสำนึกผิดเขาจึงสร้างพระธาตุนี้ขึ้น เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงบาปกรรม และสำนึกในพระคุณของแม่ ลักษณะทางสถาปัตยกรรม จากรูปแบบสถาปัตยกรรมสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 24 เป็นเจดีย์ทรงมณฑปยอดบัวเหลี่ยม ในผังสี่เหลี่ยมจัตุรัสสร้างก่ออิฐถือปูน ด้านหน้าพระธาตุตาทองมีอุโมงค์แบบพื้นถิ่นอีสานภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยฝีมือช่างพื้นถิ่นอีสานนับถือว่าศักดิ์สิทธิ์มาก และในช่วงเดือนเมษายนจะมีประเพณีสรงน้ำพระและปิดทองเชื่อกันว่า ถ้าไม่ทำเช่นนี้ฝนจะแล้งในปีนั้น ฟิปโป้จะพาทุกท่านเข้าสู่นิทานพื้นบ้านดัดแปลง ที่เป็นตำนานพระธาตุกล่องข้าวน้อยที่เล่าสู่กันมาเนื้อหาอาจมีความรุนแรงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งมีหญิงชราผู้ยากจน และลูกชายเพียงคนเดียวทั้งสองใช้ชีวิตอย่างยากลำบากแม่ต้องทำงานหนัก เพื่อหาอาหารให้ลูกแม้จะมีเพียงเล็กน้อย แต่เธอก็ทุ่มเทความรักให้ลูกชายเสมอ ลูกชายเริ่มเบื่อหน่ายกับความยากจน จึงออกไปทำงานในทุ่งนาเขารู้สึกเหนื่อย และหิวมาก จึงกลับบ้านหวังว่าแม่จะทำกับข้าวไว้รอ และได้กินข้าว เพื่อให้หายหิวเมื่อถึงบ้านกลับพบว่าแม่ได้เตรียมข้าวใส่กล่องข้าวน้อยให้แต่เขากลับไม่พอใจที่ข้าวมีปริมาณน้อย ลูกชายรู้สึกหิวอย่างหนักเมื่อเปิดกล่องข้าวเขาพบว่าข้าวมีน้อยเกินไปจนไม่สามารถดับความหิวได้เขาโกรธจัดและต่อว่าแม่ก่อน จะพลั้งมือทำร้ายแม่จนเสียชีวิต หลังจากทำร้ายแม่จนเสียชีวิตแล้ว เขากลับมานั่งกินข้าวกล่องน้อยนั้น เขากินอย่างไรก็กินข้าวนั้นไม่หมด จนเขาได้สติ ตระหนักว่าแม่ได้เสียชีวิตแล้วลูกชายจึงเข้าใจถึงความรักและความเสียสละที่แม่มีให้ตลอดมาเขารู้สึกผิดและเศร้าเสียใจอย่างสุดซึ้ง เมื่อชายหนุ่มปลงศพแม่แล้วขอร้องชักชวนญาติมิตร และชาวบ้านช่วยกันปั้นอิฐก่อเป็นธาตุเจดีย์บรรจุอัฐิแม่ไว้ผู้คนทั้งหลายต่างให้ชื่อว่าธาตุกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่จนตราบเท่าทุกวันนี้ จบการเดินทางในวันนี้ผมฟิปโป้หวังว่าทุกท่านจะได้รับทั้งความรู้ประสบการณ์และข้อคิดที่ลึกซึ้งจากตำนานนี้ ความโกรธชั่วครู่อาจนำมา ซึ่งผลลัพธ์ที่แก้ไขไม่ได้ ขอให้ทุกท่านนำความกตัญญูไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแล้วพบกันใหม่ในทริปหน้าครับ หากท่านชอบให้ฟิปโป้นำคุณท่องเที่ยวอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ ฟิปโป้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ